สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Akinator นั่นเองนะฮะ ก็จากคลิปที่แล้วนั่นเองว่าเราทายตัวละครที่เป็น Buddyfight ไปนะสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Akinator นั่นเองก็มันเหมือนเกมนั่นแหละที่แบบว่าให้เราคิดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มันก็จะถามคำถามเรานะฮะท้ายเนี่ยมันก็จะเดาตัวละครที่เราคิดอยู่นะครับนั่นเองนะผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับ Akinator เพราะมันค่อนข้างดังเนาะก็รอบนี้นะครับผมจะทายเป็นตัวละคร Buddyfight มั่งนั่นเองนะครับรอบที่แล้วเป็น Vanguard เนาะรอบนี้เป็น Buddyfight นะตอนแรกคือแบบว่ามันไม่มีคอนเทนต์ลงไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยผมจะเอาอะไรทำคลิปดีนะแล้วก็คิดถึง Akinator นั่นเองเนาะเพราะว่ามันสามารถที่จะทำเกี่ยวกับการ์ดเกมมันเป็น keyword ของช่องเราได้ด้วยนั่นเองนะฮะเพื่อไม่ให้พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็ไปเล่นกันเลยนะครับกด play นะฮะพอเข้ามาในหน้านี้นะครับมันก็บอกว่าให้เราเลือกนะครับชนิดของสิ่งที่เราจะทายนั่นเองซึ่งรอบนี้เราจะมาทายตัวละครใน Buddyfight ก็คือ character นั่นเองอันนี้ก็เป็นวัตถุนะครับอันนี้ก็เป็นสัตว์นั่นเองนะฮะอ่ะเราไปในส่วนของ character ครับผมกดไปฮะตัวละครตัวแรกที่เราจะทายครับเหมือนเดิมนะครับตอนแรกเราก็ต้องประเดิมด้วยพระเอกของเราที่ดังมากนะครับก็คือมิคาโดะกาโอนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นพระเอกที่สุดเทพนะครับ คำถามแรกเขาบอกว่าตัวละครของเราเป็นผู้ชายไหมนะฮะผมตอบเลยว่ากาโอนี่ผมบอกเลยว่าชายชาตรีนะครับโอเคต่อมานะครับบอกว่าตัวละครของคุณผมดำหรือเปล่านะกาโอเนี่ยนะผมมันเนี่ยมีสองสีใช่ไหมมีแดงแล้วก็ดำใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะซึ่งผมดำไหมก็ดำนะเอ้ยหรือมันไม่ดำหรือมันม่วงๆปะกาโอผมดำหรือม่วงวะทุกคนกาโอผมดำหรือม่วงเอาเป็นว่าน่าจะดำแล้วกันนะเขาบอกว่า does your character fight นะครับสู้ไหมนะกาโอเนี่ยนะครับทั้งสู้ในชีวิตจริงแล้วก็ทั้งสู้ในการ์ดเกมด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นลูกพี่เจ้าสุริยันนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวพวกของฉัน50คนก็จะมาถึงแล้ว
50 คนนั่นเหรอ
แค่50คนนั้นไม่พอแล้วนะ
เออฮะ
ใช้เปลวไฟส่องสว่างท่ามกลางความมืด เป็นแสงสว่างส่องประกายในหัวใจของผู้คน
ฮะคิดจะทำอะไรเนี่ย
ลูกพี่เจ้าสุริยันอยู่ที่นี่แล้วไงล่ะ
ต่อมาเป็น Is your character from an anime นั่นเองก็เขาบอกว่ามาจากอนิเมะไหมแน่นอนว่ากาโอก็เป็นอนิเมะนั่นเองครับไปเลยนะฮะเป็นนินจาไหมนะครับก็อยากให้เป็นอยู่ในนี้กาโอเขาบอกว่า Is your character go to school บอกไปโรงเรียนไหมกาโอไปโรงเรียนนะครับโรงเรียนไอโบกาโคเอ็นนะฮะเขาบอกว่าเกี่ยวกับการ์ดไหมอันนี้ <laughs> มันจับทางเราถูกอยู่แล้วแน่นอนเกี่ยวกับการ์ดเกมพอเขาเล่น Buddyfight นั่นเองตัวละครของคุณมาจาก Friday Night Funkin' เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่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  นี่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 โฆษณาตรงนี้เลยมันจะเกี่ยวได้ไงเขาก็บอกว่าการ์ดเกมเมื่อกี้ไงโอเคโอเคกด yes ไม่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  yes สิ no no เขาบอกว่าตัวละครของเป็น virtual YouTuber ไหมว่า no นั่นเอง What does your character participate in good battle คืออะไรอ่ะการต่อสู้ เออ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 ไม่รู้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 แปลว่าอะไร Does your character love photography ตัวละครของคุณรักในการถ่ายรูปไหม ไม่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 ตัวละครคุณเล่นยูกิไหมไม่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 เล่น Buddyfight มาจากฮ่องกงไหมไม่ไม่ไม่อยู่ญี่ปุ่นครับหรืออยู่อเมริกาไม่รู้เหมือนกันนะ Does your character have a brother or sister? เขามีน้องสาวนะครับกาโอนะฮะเล่นการ์ดไหมเล่นการ์ดนะครับตัวละครของคุณเป็น lead an army <laughs> เป็นผู้นำทัพนะครับไม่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 ตัวละครของคุณเชื่อมต่อกับดวงอาทิตย์ไหมแน่นอนครับเพราะว่ากาโอของเราเป็นลูกพี่เจ้าสุริยันนั่นเองนะ character ของเขาคือดวงอาทิตย์เลยเนาะดังนั้นเนี่ยเรากด yes แน่นอนAkinator มันทายถูกอีกแล้วทุกคนมันเก่งเกินไปแล้วรอบที่แล้วก็ทายถูกกาโอมิคาโดะนะครับ Future Glass Buddyfight นั่นเองนะฮะก็ทายถูกนะครับเป็นกาโอของเรานั่นเองนะโอเคเก่งมากเก่งมากมันบอกว่านะดีใจจังเลยฉันทายถูกอีกแล้วกาโอมิคาโดะนั่นเองนะครับโอเคต่อไปตัวที่2นะฮะผมจะเอาเป็นทาสุคุแล้วกันเนาะเป็นตัวละครที่แบบว่าเรียกว่าคู่จิ้นกับกาโอเลยนะฮะ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ จะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
เป็นเรียกได้ว่าแบบหล่อเหมือนกันเลยนะแบบเท่มากนะฮะเล่นสไตล์ Dragon Ball นั่นเองอ่ะเราไปเริ่มกันเลยนะ Is your character a girl นะครับไม่ใช่ผู้หญิงนะฮะเขาบอกว่าตัวละครของคุณผมดำไหมนะครับทาสุคุผมสีฟ้านะครับ มาจากนารูโตะไหมไม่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 ไปโรงเรียนไหมทาสุคุก็ไปโรงเรียนไหม ไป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 ตัวละครของคุณเป็นคนญี่ปุ่นไหมใช่ครับทาสุคุเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะมีพี่น้องไหมทาสุคุไม่น่ามีพี่น้องนะเขาบอกว่าตัวละครของคุณผมน้ำตาลไหมไม่ผมน้ำตาลนะผมมีพลังพิเศษไหมไอ้ Future Force นี่เป็นพลังพิเศษไหมฮะไม่น่าใช่หรือไม่น่ามีนะตัวละครของคุณผมสีขาวไหมนะครับไม่ขาวนะฮะ ตัวละครคุณผมแดงไหมไม่แดงนะครับคุณรู้จักตัวละครนี้ตั้งแต่คุณยังเป็นเด็กไหม ไม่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 ตัวละครของคุณผมฟ้าไหมผมฟ้าครับผมตัวละครคุณอยู่กับแม่ไหมทาสุคุไม่ได้อยู่กับแม่นะครับทาสุคุเป็นแบบว่าแบบใช้ชีวิตคนเดียวนะอยู่กับแจ็คไนฟ์นะครับตัวละครคุณเป็น assassin เหรอแบบนักลอบฆ่าอย่างงี้ป่ะไม่น่าใช่นะไม่น่าตัวละครคุณเล่นสเก็ตบอร์ดไหมนะครับไม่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 ระดับนี้ไม่เล่นสเก็ตบอร์ดแล้วฮะผมทาสุคุผมบินได้นะครับ ผมว่าตัวละครของคุณไม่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 ตัวละครของคุณใส่ชุดนักเรียนไหมทาสุคุก็ใส่ชุดนักเรียนนะแต่บางทีเขาส่วนใหญ่เขาจะใส่แบบชุด Buddy Police เนาะที่มันจะเป็นแบบว่านั่นแหละเป็นยูนิฟอร์มของเขาแต่เขาบอกว่าใส่ชุดนักเรียนไหมเหรอ ก็มีบ้างก็น่าจะใช่นะตัวละครของคุณใส่กระโปรง <laughs> ไม่ใส่กระโปรงแม่ของเดี่ยวนะแม่ของตัวละครก็เป็นแม่คุณด้วยอย่างเงี้ยเหรอไม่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  Does your character fight using a leaf เขาบอกว่าตัวละครของคุณสู้ด้วยใบไม้ไหมไม่ทาสุคุเหมือนเล่นการ์ดครับเขาบอกว่า has your character been world champion ทาสุคุไม่ใช่แชมเปี้ยนนะแต่ว่าเขาเป็น buddy police ที่เล่นการ์ดเก่งนะ If your character a high school student ใช่ ใช่ตัวละครของคุณนุ่มไหมนุ่มไหมคืออะไรไม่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 ตัวละครของคุณมีพลังที่แขนซ้ายเหรอต้องเป็นอิเซแล้ว High School DxD นะ Is your character a manager of band ไม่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  หือเขาบอกว่าทาคาสุนะครับเขาเป็นใครเดี๋ยวนะ research แป๊บ เนี่ยริวจิทาคาสุเนี่ยเดี๋ยวนะเรื่องอะไรโดราโดระผมไม่รู้จักเรื่องนี้ฮะเอ๋ โอเคโอเคไม่ใช่ทาสุคุเปลี่ยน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  continue ตัวละครของคุณแสดงในโทรทัศน์ไหมไม่ไม่ตัวละครของคุณอยู่กับพ่อไหมไม่ไม่ เล่นการ์ดไหมอ่ะมาละไอข้อที่จะทำให้มันตอบถูกแล้วฮะใช่คุณละครของคุณเป็นตำรวจไหมมันรู้ได้ไงอ่ะใช่ เนี่ยริวเอนจิทาสุคุโหชื่ออะไรฟาโคเท Future Card Buddyfight เอ้าอยู่ดีๆมันถูกได้ไงตอนแรกมันวกไปไกลเหมือนกัน <laughs> มันออกทะเลไปไกลเหมือนกันอยู่ดีวกกลับมาได้เฉยเลยทาสุคุนะครับริวเอนจินั่นเองนะ Future Card Buddyfight นั่นเองนะครับก็เป็น Buddy Police หนุ่มของเรานี่เองนะครับก็ yes ไปเลย โอเคก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะสำหรับ Akinator นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวละครสุดท้ายที่เราจะมาเล่นกันนั่นเองนะผมจะไม่บอกเหมือนเดิมนะครับเหมือนคลิปที่แล้วนะให้ทุกคนลองทายเองว่าผมเนี่ยกำลังจะใบ้ใครอยู่นะไปเริ่มกันเลยตัวละครของคุณเป็นผู้หญิงไหมนะครับไม่ใช่ผู้หญิงฮะตัวละครของคุณผมดำไหมไม่ผมดำครับผมเป็นนินจาไหมไม่นินจาไปโรงเรียนไหมไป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 เป็นคนญี่ปุ่นไหมใช่ใช่ใช่มีพี่น้องไหมไม่มีครับตัวละครของคุณผมน้ำตาลไหมไม่น้ำตาลฮะตัวละครของคุณมีพลังพิเศษไหมไม่มีแล้วกันตัวละครของคุณผมขาวไหมไม่ขาวฮะตัวละครของคุณเป็นหนึ่งใน Jackass Group ไหมไม่ไม่ไม่ตัวละครของคุณเป็นเชื้อสายที่มีชื่อเสียงไหมไม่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 ตัวละครของคุณผมแดงไหมไม่แดงฮะตัวละครของคุณเป็นเพื่อนของคุณ <laughs> ไม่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 ตัวละครของคุณอยู่กับแม่ไหมอยู่ไหมไม่รู้แฮะไม่รู้อะตัวละครของคุณเกี่ยวกับบอลเกมไม่ไม่ไม่ตัวละครของคุณถูกฆ่าในอุบัติเหตุไหมไม่ไม่ยังไม่ตายใจเย็นตัวละครใส่หมวกกันน็อกแก้วไหมไม่ใส่ตัวละครของคุณเกี่ยวกับเบเบดไหมไม่เกี่ยวตัวละครของคุณบลอนไหมไม่บลอนตัวละครของคุณผมฟ้าไหมไม่ผมฟ้าฮะผมเขียวไหมไม่เขียวครับตัวละครของคุณเป็นเกย์ไหมไม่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  This your character members of a legendary band ไม่ไม่ไม่ใช่วงในตำนานอะไรนะตัวละครของคุณผมม่วงไหมไม่ม่วงฮะตัวละครของคุณผมดำไหมไม่ดำฮะ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวอาซาโนะกาคุชุเดี๋ยวนะผมทำไมผมอ่านชื่อเขาผิดอาซาโนะกาคุชุใช่ไหมกาคุเฮ้ยทำไมผมอ่านชื่อเขาผิดอาซาโนะกาคุชูนะครับ มาจาก Assassination Classroom นั่นเองนะฮะ เป็นประธานนักเรียนนะในโรงเรียน เป็นลูกผอตัวละครของคุณมาจากทีวีโชว์เด็กไหมไม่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 ตัวละครของคุณผมชมพูไหมไม่ชมพูแน่นอนนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ เล่นการ์ดไหมอ่ะมาอีกแล้ว ใช่ตัวละครคุณใช้พัดลมเป็นอาวุธไหม <laughs> ไม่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 ตัวละครของคุณใส่หมวกไหมหมวกแก๊ปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไหมที่เขาบอก ก็น่าจะใส่นะครับใส่บ้างนะตัวละครของคุณใส่บางอย่างที่หัวไหมก็ใส่หมวกไง ตัวละครเป็นสมาชิกในลูกเรือไหมใช่ไหม ไม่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 ตัวละครของคุณเป็น Flash Animator ไหมไม่ใช่เซ่ตัวละครของคุณใช้ดาบไหมไปกันใหญ่เลยฮะตัวละครคุณเป็นเด็กไหม ก็เด็กก็เด็กตัวละครของคุณ have red feather ขนนกสีแดง มีขนสีแดงเงี้ยเหรอไม่ไม่ไม่ตัวละครของคุณเป็น Speedway Rider ไม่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 ตัวละครของคุณผมแหลมสีเหลือง เดี๋ยวไปกันใหญ่แล้วฮะ เกี่ยวกับดนตรีไหมไม่เกี่ยวครับผมไม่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 โอ้เขาบอกว่าจาก Cardfight Vanguard ซีรีส์ไหมไม่ครับ มาจาก Buddyfight ฮะเกี่ยวการ์ดไหมเกี่ยวแน่นอน ตัวละครของคุณชั่วร้ายไหมใช่ครับชั่วร้ายฮะตัวละครแปลงร่างแปลงร่างไหมไม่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 แปลงร่าง ตัวละครของคุณเกิดที่เท็กซัสไม่ไม่ ตัวละครคุณเล่นยูกิไหมไม่เล่นเล่น Buddyfight ตัวละครของคุณอยู่ในการ์ตูนอนิเมะไหมใช่ รันมะคาโคกาวะ Buddyfight Age มันรู้ฮะทุกคนมันรู้ว่ารันมะแต่มันไม่มีรูปให้ถูกต้องครับผมตัวละครที่ผมเดาไว้ก็คือรันมะนั่นเองนะมีใครทายถูกไหมฮะ อันนี้อาจจะทายถูกยากหน่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีข้อมูลเนาะแบบว่าไม่ได้มีแบบว่าผมส้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าน่าจะพอเดาได้กันอยู่นะฮะใครเดาได้ก็เก่งมากนะครับตัวละครก็คือรันมะนั่นเอง I think of รันมะคาโคกาวะนั่นเองนะก็เป็นตัวร้ายในภาคเอจของเราหรือภาคชิน Buddyfight ของเรานั่นเองนะครับโอเคเก่งมาก Akinator นายทายถูกอีกแล้วโอเคนะครับก็มีประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่ได้มีอะไรมากเรามา <laughs> เล่นเกมเฉยๆนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยครับสวัสดีครับ
どれくらい両手伸ばしてみてももう届かないような世界、君の泣いてる声がしてるんだよ。いつまでも壊れた感情のまま失った。